สวัสดีครับ สวัสดี FC รถอีแตน ของร้านส.เจริญยนต์บุรีรัมย์ครับ วันนี้ส.เจริญยนต์บุรีรัมย์มีอีแตนมาแนะนำนะครับ เป็นอีแตน4ล้อเพลาลอยสโลนะครับคันนี้ เป็นรถมือสองเก็บงานเรียบร้อยครับพร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง นะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ คันนี้เป็นอีแตน4ล้อเพลาลอยนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบ2ชั้นคัสซีหน้า4นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์ Mazda 4 Wheel ตัวใหญ่นะครับยาวนะครับเกียร์สวยมากครับใหญ่ยาว ชุดคานหน้าเป็นของ Isuzu Elf นะครับ ระบบเกียร์นะครับมีสโลนะครับ เก็บสีสันให้เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า RT 140 พัทนะครับ เครื่องเดิมดีแน่นนิ่มตัวนี้เครื่องดีมากครับ เครื่องเดิมนะครับตัวนี้เครื่องประมาณได้ประมาณ1ปีเองฮะ เก็บงานสีสันให้เรียบร้อยครับคันนี้ พร้อมกับท่อลั่นๆระบบเบรกตัวนี้เป็นเบรกลมนะครับเป็นเบรกลม เบรกลมตัวใด นะครับ ท่อลั่นเร้าใจวัยรุ่นเลยนะครับคันนี้ รถสวยครับคันนี้สีสันสดใสสวยงามครับเราเก็บงานตกแต่งให้เรียบร้อย นะครับพร้อมวิ่งพร้อมแบกพร้อมทำงานครับคันนี้